สวัสดีครับ พบกับผมสมพงษ์ ดอท คอม เช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปดีๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนนะครับ วันนี้ผมมีคอนเทนต์ที่ว่ากว่าจะได้เป็นไม้กวาดนะครับ มันยากอย่างใดนะครับ มีความยุ่งยากก่อนะครับ ที่เฮากวาดบ้านกวาดจองนะครับ เฮาจะไปพอกันนะครับว่าเอ่อเปิ้นเนี้ยกันอย่างใดนะฮะ อันนี้นะครับตองกงหรือว่าดอกหญ้านะครับที่เปิ้นไปทำไม้กวาดนะครับ กว่าที่เราจะทำไม้กวาดได้หนึ่งอันนั้นนะฮะเปิ้นมีวิธีการหรือว่ายากอย่างใดนะครับ มันมีความยากง่ายอย่างใดไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ดอกหญ้าตองกง ตามปกติแล้วจะออกกันเป็นกอกอ ใบเลี้ยงเดี่ยวแหลมยาว ขึ้นตามภูเขา เทิมดอยในป่า เป็นหญ้าชนิดหนึ่งที่ออกดอกในฤดูหนาวเต้าอั้น คือเดือนมกราคมและเดือนกุมภาพันธ์ ใช้มีดใช้เคียวหรือของมีคมตัด หรือเด็ดเอาก็ได้ บางทีมันอยู่สูงเกินไป ต้องปีนต้องป่ายขึ้นไปเอา หรือใช้เคียวมัดติดกับไม้สีเอา ระมัดระวังกันตัวนะครับ เมื่อได้ดอกหญ้ามาแล้ว ฮื้อเลาะก้านแล้วมัดเป็นกำกำ นำดอกหญ้าที่มัดเป็นกำกำไปตากแดดให้แห้ง หนึ่งถึงสองแดด ดอกหญ้าที่แห้งแล้ว ฮื้อเฮาตุบหรือนวด ฮื้อขี้มูกดอกหญ้ามันตกออกมา จะได้ดอกหญ้าที่พร้อมที่จะขาย กิโลกรัมละ สามสิบถึงสามสิบห้า บาท หรือจะนำไปทำไม้กวาดดอกหญ้าก็ได้
ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามสมพงษ์ ดอท คอม สวัสดีครับ